ข้าวสารน่ะถูกฆ่าจนตายแล้วมันไม่ฟื้นแล้วค่ะ
อืม
คุณไปจัดวันไอ้สองวันที่คุณจัดเนี่ยมันก็เหมือนคุณไปทำพิธีบนหลุมฝังศพให้เขาอะเหมือนเชิญนางรำเหมือนเชิญอะไรอะกงเต็กทำพิธีกงเต็กบนหลุมฝังศพอะมันก็เป็นปาหี่ได้แค่สองวันแต่ไอ้ที่มันตายแล้วโดนฝังไปแล้วเนี่ยมันไม่ฟื้นแล้ว
อืม อืม นะ เออ
เพราะว่าชีวิตของข้าวสารเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มีองค์ประกอบและมีปัจจัยหลายอย่างจนท้ายที่สุดมันเกิดมาเป็นข้าวสารมันมีนักท่องเที่ยว
อืม
backpacker มันมีวัฒนธรรมแบบกึ่งกึ่งฮิปปี้มันมีเอ่อพวก
อ่า
subculture ของวัยรุ่นไทยมันมี street food ที่เข้ามาทำมาค้าขายกับนักท่องเที่ยว backpacker
อืม
ต่างๆมีเอ่อทั้งนักหนังสือพิมพ์นะคะเพราะว่าย่านนั้นเป็นที่ตั้งของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเป็นที่ตั้งของหนังสือพิมพ์สยามรัฐในแหล่งนั้นเป็นที่ตั้งเป็นออฟฟิศของนิตยสารสารคดี
อืม นะ อืม
ดังนั้นน่ะโดยบรรยากาศแล้วมันใกล้ธรรมศาสตร์
อืมเด็กธรรมศาสตร์ก็ไปกัน
มันเป็นแหล่งรวมของนักวิชาการนักคิดนักเขียนแล้วมันก็ตามมาด้วยแหล่งบันเทิงฟังเพลงกินข้าวจนกระทั่งมันเกิดมาเป็นเป็นข้าวสารอย่างที่เรารู้จักมีการเปิดป้อมพระสุเมรุใช่ไหมคะเป็นการบุกเบิกพื้นที่ตรงนั้นใหม่เลยแล้วก็มีกิจกรรมที่เป็น
อืม ค่ะ
Public Space ที่มากับป้อมพระสุเมรุมีร้านอาหารที่เป็นตำนานอย่างเฮมล็อกยี่สิบกว่า
อืม
อืม
ปีเป็นที่สังสรรค์ของอดีตคนเดือนตุลามีร้านหนังสือมีร้านหนังสือแบบร้านหนังสือเดินทางร้านหนังสือเล็กๆมีร้านหนังสือมือสองคือกว่ามันจะเป็นข้าวสารน่ะมันไม่ได้อยู่อยู่ฉับพลันทันใดแล้วตึ้งมันเป็นข้าวสารขึ้นมามันก่อร่างสร้างตัวของของมันมาพร้อมกับผู้คนอันหลากหลายอ่ะมาตั้งหลายทศวรรษแล้วอยู่คุณไปจัดระเบียบกวาดล้างเขาจนเขาแห้งตายกันไปหมดละ
อืม มีร้านหนังสือฝรั่งที่โอ้โห อืม อืม อืม
แห้งตายหมดเลยนะ
นะ
แล้ว
เลยเลยเลยจัดปาร์ตี้ให้
แล้วความซบเซาความซบเซาของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศนักคิดนักเขียนปัญญาชนของบนถนนข้าวสารและถนนพระอาทิตย์เนี่ย
อืม
มันก็หายไปแล้วเกือบครึ่งแล้วการย้ายธรรมศาสตร์ไปรังสิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วเจอจัดระเบียบอย่างนี้อีกเจอโควิดอีกไม่มีนักท่องเที่ยวอีกไม่มีแล้วค่ะคุณไปจัดอีเวนต์สองวันเนี่ยเหมือนไปรำวงบนหลุมฝังศพจริงๆเหมือนอยู่ๆไปแห่เอาปี่เอากลองมาแต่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 บนบนศพอ่ะ
อืม นะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคือมันมีฟุตปาทใช่ไหมฮะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็วางกันแล้วถนนเนี่ยมันก็แทบไม่มีรถวิ่งอยู่แล้วคนก็เดิน
อืมคนเดิน
ตอนนี้คุณก็ไปปิดหมดเลยไม่รู้ทำไปทำไมเพื่ออะไร
ใครก็ผ่านไม่ได้แล้วจะซื้อของอะไรอย่างไรค่ะติดตามดูนะคะ
เออ
สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ข้าวสารจะกลับมาคึกคักได้หรือเปล่าทีนี้มาดูกันถึงเรื่องการเลือกตั้งอบจนะคะมีคำเตือนจากคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.
โพสต์ Facebook ออกบอกบอกว่าข่าวออกมาว่ากกตเนี่ยอาจกำหนดวันเลือกตั้งอบจเป็น ยี่สิบ ธันวาคม โดยเริ่มนับ หกสิบ วันจากวันที่คณะรัฐมนตรีมีหนังสือมาถึงกกต
นะอาจารย์แกแซวด้วยนะบอกรู้ล่วงหน้าด้วยนะว่าหนังสือจะมาถึงหลังวันที่ยี่สิบตุลาคมนะ
ค่ะ ก็คือคำถามที่ตามมากกตนับวันอย่างไรถูกต้องหรือไม่ คือคุณสมชัยบอกว่าการเลือกตั้งครั้งแรกที่จะมีขึ้นนี้คือหมายถึงการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งแรกที่จะมีขึ้นเนี่ย จึงถือเป็นเหตุอื่นที่ต้องเลือกภายใน หกสิบ วัน แต่จะเริ่มนับจากวันใดก็ตั้งคำถามเอาไว้นะคะ แล้วก็มีการบอกว่าเทียบเคียงเลยกับกรณีพรบเลือกตั้งสส เมื่อสสเสียชีวิตหรือว่าลาออกหรือว่าถูกคำพิพากษาศาลถึงที่สุดให้จำคุก
อ่า
รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้า วัน วิธีการนับก็คือเริ่มจากวันที่เสียชีวิต วันที่ลาออก หรือวันที่ถูกจำคุก ไม่ใช่เริ่มนับจากวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
ดังนั้นนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ยึดวันที่ครม.มีมติให้พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งหรือวันที่ครม.มีหนังสือมาถึงกกต.แล้วเริ่มนับ
อืม
ดังนั้นวันเลือกตั้งอบจ.นะครับต้องนับจากวันที่มีเหตุคือวันที่มีมติครม.คือวันที่หกตุลาปีหกสามครบหกสิบวันคือห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้นเป็นวันสุดท้ายหากกกต.เอ้อระเหยรอหนังสือจากครม.มาแล้วค่อยเริ่มนับหกสิบวันคาดว่ามีผู้ร้องศาลรัฐธรรมนูญให้เกิดการเลือกตั้งเป็นโมฆะแน่และเตรียมชดใช้ สามพันสองร้อย ล้านค่าจัดการเลือกตั้งรวมถึงข้อหานะครับประมาทเลินเล่อทำให้ราชการต้องเสียหายงานนี้บอกล่วงหน้าเลยว่าจะเชื่อสมชัยหรือเชื่อวิษณุก็ให้คิดกันเอาเองนะ
น่ากังวลเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นโมฆะขึ้นมา
ไม่น่ากังวลเลยเชื่อวิษณุมีเหรอผิดอ่ะ
อ้าวเหรอคะ
เชื่อวิษณุจะมีผิดเหรอฮะ
แล้วถ้ามีคนไปร้องโมฆะขึ้นมาเหรอคะ
คุณวิษณุนี่เขาแทบจะผลิตกฎหมายได้เองอยู่แล้วนะฮะการตีความของแกเนี่ย
ใช่ อ๋อเหรอคะ
อืม
ไม่น่ากังวลนะคะ
คือตอนนี้อ่ะเหมือนเรามีกฎหมายสองฉบับ คือกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรและกฎหมายที่เป็นประเพณี
อ่า
ที่ที่แล้วแต่ว่าฝ่ายผู้มีอำนาจอ่ะเขาจะ
นะ
เอายังไง
อยากให้มันเป็นยังไงอืม
มันเป็นกฎหมายแล้วแต่
อืม
มีคำอธิบายทุกๆเรื่อง
ใช่ใช่
<laughs> นะ นะฮะ
อ๋อ งั้นต้องเชื่อวิษณุใช่ไหมคะ
นะ
<laughs> อ่ะแต่ว่ารองนายกวิษณุยังไม่ได้โต้ตอบอะไรเรื่องนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าไปพูดถึงเรื่องอื่นวันนี้ พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นขั้วประชามติจะทำได้ไหม รองนายกบอกว่ากรณีที่กรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนรับหลักการบอกว่าหากแก้รัฐธรรมนูญจะต้องทำประชามติอาจทำให้การเลือกตั้งท้องถิ่นเลื่อนออกไป ก็ต้องตัดสินใจค่ะ รองนายกบอกต้องตัดสินใจบอกว่า หากแก้แล้วรัฐธรรมนูญจะต้องทำประชามติกี่ครั้ง หากทำประชามติเพื่อสอบถามกรอบของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ แต่ว่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยบอกว่าเมื่อรัฐสภาได้แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเสร็จก่อนจะนำขึ้นทูลเกล้าต้องนำไปถามประชาชน ตรงนี้เป็นภาคบังคับ ซึ่งจะไปทำซ้ำซ้อนกับอย่างอื่นไม่ได้
นะฮะทั้งนี้ต้องไปดูว่าจะทำให้เกิดความสับสนหรือไม่โดยการทำประชามติต้องออกเสียงเป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการทำประชามติซึ่งยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนแล้วก็ยอมรับนะฮะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ว่าจะทำประชามติไปพร้อมกับเลือกตั้งท้องถิ่นเพื่อประหยัดงบประมาณแต่ต้องสอบถามจากกกต.ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นปัญหาแต่ก็ต้องให้กกต.นั้นเป็นฝ่ายพิจารณาเดี๋ยวพรุ่งนี้กกต.เขาบอกว่าก็แล้วแต่ครม.
อืม ก็คือโยน โยนกกต อ้าว
เมื่อวานเมื่อวานกกตเขาบอกว่าเขากังวลมากกลัวมันทับซ้อนกันแล้วมิหนำซ้ำการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่ละประเภทเขาอยากให้ห่างกันถึงหก
แต่ใจผมนะ ตอบไปเลย
หกสิบวัน
สิบวันด้วย
ทำไมอะมันจัดวันเดียวไปเลยสิ
ดังนั้นมันเป็น แล้ว
ไม่แปลกเลย
คืออย่างนี้อาจารย์วิโรจน์เมื่อวานน่ะเราอ่านข่าวกกตใช่ไหมกกตบอกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่ละประเภทที่จะให้มีขึ้นเนี่ยอยากให้เว้นระยะประมาณหกสิบวันแล้วถ้ามันไปทับซ้อนกับประชามติเนี่ยอุ้ยกกตรู้สึกว่ายากมากแล้วมิหนำซ้ำช่วงนี้โควิดกกตก็ต้องจัดการเลือกตั้งแบบ
ปวดหัว
New Normal
อ่า
ซึ่งก็จะทำให้เปลืองเงินเข้าไปอีกเกรงว่าจะทั้งประชามติทั้งเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งเลือกตั้งแบบโควิดเนี่ย
ทั้งหมดนี้ใหญ่กว่าประชาธิปไตยหมด
กลัวเงินหวิดด้วยค่ะกลัวกกตกลัวเงินไม่พอตอนนี้อืม
<laughs> กลัวเงินบิดด้วย นะฮะเห็นขอก็ขอรัวๆนะอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ขอใหญ่เลยแต่
ค่ะ
ตอนนี้
พอถึงเวลาใช้ก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่
ตอนนี้เริ่มรู้สึกรู้สึกเหมือนเดจาวูหรือว่าย้อนกลับไปเหมือนตอนเลือกตั้ง
ใช่
อ่า
ว่าแบบกกตโยนไปหาครม
ใช
ใช่ไหมฮะ
ครมโย่นไปหากกตโยนไปหาวิษณุโยนไปหาใคร
ใช่แล้ว
นะ
โยนจนเขาดีไซน์กันเป๊ะว่า
กันบ้างเนี่ย
นะฮะ
ใครจะได้เป็นนายกอะเราถึงได้
ใครจะได้เปรียบ
นะฮะ
เลือกตั้ง
นะ
น่ากลัวนะอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ทางด้านของพลังประชารัฐว่าอย่างไรกันบ้างเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะสำหรับหาคนลงชิงอบจเนี่ยคุณสันติ
เออ
พร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่า วันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันระหว่างสสเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดช่วงเดือนธันวาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของสสในพื้นที่ว่าจะส่งผู้สมัครอย่างไรกันบ้างเพราะว่าสมาชิกสภาจังหวัดและอบจเนี่ยใกล้ชิดกันและรับรู้ปัญหาของประชาชนนะคะจะส่งผู้สมัครอบจครบทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดหรือไม่ก็จะคุยกันก่อนคาดว่าเดี๋ยววันภายในเดือนนี้แหละค่ะจะได้ข้อสรุปเพราะว่ามีรายงานข่าวว่าจะรับสมัครในเดือนพฤศจิกายนนี้นี่ทราบช่วงรับสมัครแล้วนะคะ
นะฮะคุณสันติยังไม่ขอพูดว่าพรรคพลังประชารัฐนะครับมีความได้เปรียบพรรคอื่นในฐานะแกนนำรัฐบาลก็เป็นเรื่องของประชาชนว่าจะไว้ใจใครแต่กระแสต่างๆประชาชนมีความนิยมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกที่ทุ่มเทกับการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ออกมาตรการเศรษฐกิจฐานรากดูแลประชาชนในระดับดีมากเป็นฮีโร่ของพวกเราในการแก้โควิดจนสามารถช่วยประชาชนได้มากมายมหาศาล
ใช้พลเอกประยุทธ์ไปหาเสียงอบจได้ไหมคะ
นะ
สำหรับพลังประชารัฐได้เหรอ
ได้สิฮะ
ได้เหรอคะ
ได้ครับได้ฮะ นะ
ค่ะ
เออแล้วก็ส่วนการเปิดตัวนะครับผู้สมัครล่าช้ากว่าคณะก้าวหน้าจะเสียเปรียบหรือไม่นายสันติกล่าวว่าไม่อยากพูดถึงคณะก้าวหน้าเพราะไม่ศรัทธา
ส่วน ค่ะ
เราทำพรรคเราให้ดีที่สุดส่วนคนอื่นทำอย่างไรเราไม่สนใจสำหรับกลยุทธ์ในการหาเสียงจะมองทุกมิติทั้งนโยบายหาเสียงและผู้สมัครนะฮะ
ไม่อยากพูดถึงคณะก้าวหน้าเพราะไม่ศรัทธา
ไม่ศรัทธา
คือน่าจะหมายความว่าไม่อยากพูดถึงเพราะว่าไม่อยู่ในสายตาอะไรอย่างนี้ป่ะ
อ่า
ไม่ใช่คู่แข่งไม่อยู่ในสายตา
นะแต่แต่แต่ใช้คำนี้มันดูโอเคกว่าไงไม่ศรัทธา
คือไม่เชื่อมืออ่ะ
ไม่เชื่อมือ
มือกระจอกอ่ะพูดง่ายไม่ศรัทธาเออ
นะฮะ โอ้โหเมื่อวานก็
โอ้
ตอนเลือกตั้งปีที่แล้วก็ไม่ศรัทธานะแต่เขาได้อันดับสามนะ
โอ้แต่คณะก้าวหน้าเขาก็เตรียมการมาเห็นจะเปิดตัววันพรุ่งนี้แล้วนี่คะ
ค่ะ
อืม
สำหรับคณะก้าวหน้า
ก็ดูเอ่อดูมีความพร้อมมากที่สุดนะ
อ่า
นะ
สำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นดูคณะก้าวหน้าเขาต้องการปักธงไว้ที่การเลือกตั้งท้องถิ่น
อืม
ค่ะ
นะฮะ
พลังประชารัฐเองเนี่ยมี
เอางี้พรรคเพื่อไทยอ่ะยังไม่เป็นตัวเลยเนี่ย
ใช่
ยัง
นี่ขอถามนะนางแบกเพื่อไทยเนี่ยขอถามไปยังพรรคเพื่อไทยว่านี่เท้าสะเอวแล้วยังไงคะเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย
มี มีคนหรือยัง
มีคนหรือยังช่วยออกมาพูดอะไรให้แฟนคลับสบายใจนิดนึงได้ไหมคะงงใจพรรคเพื่อไทยมากตอนนี้งุ่ม
ใช่ไหม
ทำไมเงียบจัง
ง่ามเนี่ยเออที่เท้าสะเอวทำไมดูไม่เดียบพลังประชารัฐเขาออกมาแล้วก้าวหน้าเขาเปิดตัวแล้วเพื่อไทยหรือว่าช้าๆแต่ชัวร์อะไรอย่างนี้ป่ะ ไม่รู้รู้แต่ว่า
โอ้ย
ยังไงฮัลโหลส่งข่าวบ้าง
โอ้ย
แต่ร้างไปนานแล้วก็ถูกเจาะไปเยอะ
ไม่แต่ว่า
เออถูกเจาะ
รีบรีบ
ถูกเจาะไปเยอะ
ไปเยอะ
เปิดตัวเหมือนครั้งเลือกตั้งซ่อมก่อนหน้านี้จะโดนจะโดน
อ่า
ชิ่งเหมือนครั้งครั้งหรือเปล่า
แต่แต่แต่มันต้องมีการสื่อสารนิดหน่อยคือคือที่กล้าพูดเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์หญิงไปเป็นโฆษกไงนี่ถามถึงอาจารย์หญิงว่าอาจารย์หญิงในฐานะ
อ่า
ออกมาพูดหน่อยออกมาพูดหน่อย
โฆษก ช่วยช่วยออกมาบอกเรานิดนึงว่าทางพรรคเพื่อไทยวางแผนเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นยังไงเพราะเลือกตั้งท้องถิ่นน่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและเป็นฐานของการปกครองประชาธิปไตยแล้วการที่เราจะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์ประชาธิปไตยของเราในอนาคตอ่ะถ้าเราสูญเสียฐานที่มั่นท้องถิ่นไปเนี่ยเราจะตกที่นั่งลำบากกันนะคะสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยค่ะ
อืม อืม นะ นะฮะ